สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ HAZEKY คนเดิมเพิ่มเติมคือเกม Minecraft เนี่ยผมแล้วตอนนี้เรามาอยู่ในเกม Minecraft นะครับผม มาอยู่ใน map Let's Play ของผมเองเนาะ นะครับก็ หลังจากที่ห่างหายหึงเหินกันไปนานเนี่ยครับผม ก็มากลับมากันทำกันอีกครั้งก็มาเปิดตัวบนหลังคา ของบ้านเราเองเนี่ยครับผมเอาไม่ใช่บ้านเนี่ยครับก็ part นี้เราจะมาเริ่มสร้างบ้านกันนี้ครับผม ก็เนี่ยครับก็ได้ไปหาหินหาอะไรมาเยอะแยะตะแปะขายหมูนะครับผมก็ที่ขุดกูแทบพัง <laughs> โอ้ แล้วก็มอนก็เกิดข้างล่างเยอะ เอาโอ้ยเสียงเข้าไหม ครับก็จะได้ยินเสียงเพลงไปนะครับผมไม่รู้ว่าช่องกูจะติดแบนหรือเปล่านี่ครับ <laughs> โอ้ อ๋อเจ็บ ข้างล่างนี่ก็มอนเยอะชิบหายนะครับโอ้โห นี่ครับไอเนี่ยไอข้างล่างตรงเนี้ย ไอตรงเนี้ยไอตรงเนี้ยไอตรงเนี้ย ไม่ลงไปเนี่ยครับเสียเวลา เอ้ยออกไปเว้ย NPC ห้ามเข้า ไอสัตว์เปิดอยู่นั่นแหละเดี๋ยวฆ่าแม่งให้หมดเลยโอเคครับมา ก็เนี่ยของอะเนี่ย ก็เหลือเท่านี้ <laughs> ของ โอเคครับมาเดี๋ยวเราจะมาเริ่ม ช่องกูติดลิขสิทธิ์ เอ้ยเบาเสียงหน่อย นะครับบอกให้เบาเสียง <laughs> กลัวช่องติดลิขสิทธิ์เอ้ย โอเคครับผมมาครับบ้านที่เราจะเริ่มสร้างกันนะครับผม ก็จะเป็นเวอร์ชัน 0.15 แล้วล่ะเนาะ ก็ปะนะครับตรงไม่ใช่ตรงนะฮะก็รู้แล้วโบหลังออก <laughs> โอ้ยเจอด่าแกนะครับผม ไอตรงนี้ Efficiency 4เลยนะเนี่ยเอาถูก โอ้โหปับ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  ซิลทอตอีกโอ้ชัว ว้าไปกันนะครับผม เต้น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  เต้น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  นี่ครับผมมาบ้านผมก็จะสร้างตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ครับผมบ้านผมก็จะไม่เอาใหญ่นะก็จะมาเริ่ม รากฐานการสร้างบ้านเลยดีกว่า ผมมาก็ สายมั่วนะมั่วเลย <laughs> โอเคครับผม อันดับแรกนะฮะก็ตรงนี้หนึ่งครับก็ นับจากมานี่ก็สอง เอยะ สาม สี่ ห้าหก เจ็ดแปดเก้าแล้วก็มานับตรงนี้ครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้วก็สองนะครับแล้วก็ 3 4 5 6 6 7 8 9แล้วก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 9โอเคครับมันก็จะ ไอสัตว์ทำไมไม่พอดีกันวะหรือว่ากูทำตะเลิดวะไหนต่อก่อนหรือว่าตากูเบี้ยววะเนี่ย โอเคครับไม่พอดีกันครับผม ช่างแม่มัน โอเคก็มั่วๆไปนะครับผมก็มา ไอตรงนี้ โอเค ยังไม่ได้ใช้ตัวเกมแบบวิน10เลยนะครับผม ไอ้ดาวคอยเดือน ให้เดือนคอย ทวง โอเคกูไม่ร้องเพลงแล้วจะติดลิขสิทธิ์โอ้ ครับผมก็บ้านก็จะประมาณนี้นะก็ 1 2 3ก็ใส่ตรงนี้ไป1โอ้ยเดี๋ยว ก็จะ ประมาณนี้นะ เฮ้ยครับผมมา ก็ เสียใจกับเรื่องปกของผมด้วยเนี่ย โอ้เซ็งเป็ด นะครับผมก็เพราะว่า ปกมันใส่ไม่ได้มันติดแบนลิขสิทธิ์แจกอินโทนใส่ชื่อเองครับผมก็มี ไอ้ นะครับผมมันไป อะไรประท้วงเกี่ยวกับคลิปผมอะไรนี่ละมั้ง ก็เอาไปครับก็ทนๆไปครับผม ก็ดีละดีไม่เจอแบบว่าปิด channel ไปเลยนะครับผม มันก็ ประท้วงอย่างเดียวไม่พอนะครับผมมันให้ไม่ได้ใส่ให้ผมว่าใส่ภาพย่อด้วย เฟี้ยวเงาะเลยทีนี้ เฮ้ยเดี๋ยว อย่าเพิ่ง นะครับผมก็ ต่อมาบล็อกนี้ปรับ โอเคครับผมก็คลิปนี้ก็จะมาไม่ค่อยยาวนะเพราะว่า มันก็อัดไม่เกิน15 นาทีอีกแล้วอะ <laughs> นะครับผมก็จะประมาณนั้นนะ ก็ อะไรเนี่ย Stone Brick Stone Brick แล้วก็เอามาไม่เยอะด้วยนะครับผม บ้านเราก็รู้สึกจะแคบๆไปหน่อยเนาะ <laughs> ก็ช่างมันนะครับผม ตึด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  ตึด ตึด โอเค ปรับกระจกนี่ได้เผาไหมวะ ได้เผาไหมวะเนี่ยนะครับผม ปรับ ไม่น่าเลยเนี่ยครับผมเอา FNC เอ้ย FNC 5 นะครับผมไปใส่ที่ขุด Fortune 3 ช่างมันครับ ไม่เป็นไร ไม่ตายก็หาใหม่ได้เนาะ โอเคครับผมก็จับประมาณนี้ ก็ได้ละ ไป ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะปูพื้นกันนะครับผมก็ เดินกลับกันยาวๆนะ อีกครับผม ไปตก โอ้ย เจ็บเว้ย โอเค คลิปนี้ยาว เดี๋ยวผมก็จะตัดไปเรื่อยๆเลยนะครับผม ถ้ามันยาว ส่วนบ้านตรงนี้เราก็จะเอา ทุกอย่างไว้ ที่เดิม ทำไมกูต้องเลี้ยงอย่างนี้ด้วย <laughs> โอ้ โอเค ประมาณนี้ นี่ต้องไปโหลด บล็อกรันเชอร์มาอีกนะเนี่ย โอเคครับผมไป ก็ถ้าปูพื้นเสร็จก็โอเคครับผม ไปออกไปดิโอ้ ถ้ากระโดดตีวินเนเจอร์นี่โอ้โห ผมนี่แทบร้องไห้เลย ดาบนี่ก็ sharpness ใส่นะ แล้วก็อะไรอีกวะ แล้วไฟอ่ะ ที่ว่ามันติดไฟตีแล้วติดไฟ โอ้โห วิ่งนี่ frame rate นี่ตกรัวๆครับผม ผมนี่ต้องอัดแบบมันเป็นแบบต่ำสุดเลย กันเครื่อง lag ไปก่อน โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาต่อกันนะครับผมก็คลิปนี้ก็ขึ้นโครงบ้านกันไว้แล้วนะ ไปแล้วก็เหลือใส่พื้นแล้วกัน เอ้ย เอ้ย โอเคครับผมก็ต้องทำอย่างประนีประเนียนนะครับผม ตอนแรกว่าก็จะทำบ้านเห็ดนั่นนะครับ แต่ยังไม่ได้สำรวจไง นะผมก็ประมาณนั้นนะ โอเค เอาบล็อกหญ้าอุดเลยแล้วกัน โอเคครับผมเก็บ โอเค จากนั้นก็ปรับ พอไหมวันเนี้ย โอ้ย ไม่พอแน่นอนเลย เอ้า ทำไมวางไม่ติดวะ นะครับผม แล้วหมามันเป็นอะไรวะเนี่ย รู้สึกว่าหมาบ้านผมเริ่มจะมีปัญหาแล้ว <laughs> โอเคครับ อย่าไปชนเอ้ยอย่าไปสนนี่เฮียเรื่องหมามัน ปล่อยไปคนไม่เกี่ยวอ๋อ แล้วผมก็วางอย่างนี้ไปนะ ปั๊บ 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 จริงๆแล้วนะครับ ก็ กิจกรรมเรื่อง เขาเรียกว่าอะไรวะ เรื่องอะไรวะ เรื่องไอ อะไรวะ เดี๋ยว โอเค หมดเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวมาขุดเอาตรงนี้ เรื่อง 350กูเพิ่งนึกออก นะ ลืมไปได้ไงวะ นะครับผมก็เรื่องกิจกรรม 5,000 ซับนะครับ ก็ ไอ้ 5,000 ซับเหี้ยแล้ว <laughs> เยอะไป 350 ซับนะ ก็จะนะครับ ก็ 50 มันทุกคนเหมือนเดิม ส่วน 400 ก็คงจะไม่แจกแล้วมั้ง ก็ดูก่อนนะครับผม ส่วน 500 นี่แจกแน่นอนครับ 2 รางวัล นะครับผม เอ้า โอเคครับผม ก็ใส่กันไปนะ สำหรับวันนี้ เอ้ย กูใส่ผิดหรือเปล่า เออ ใส่ผิดเลย โอเค ก็เสร็จสิ้นกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับการวางฐานบ้านนะครับผม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็ กดไลค์ กดแชร์นะครับ สำหรับคนดูหน้าใหม่นะครับ ผมก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับผม เพื่อ ให้ผมนะครับ มีกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ผมก็สำหรับวันนี้ก็ไปละ บ๊ายบายครับผม